อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ วันนี้พามาดู แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็นรถยกมันนะครับ วันนี้ ได้มีโอกาสมาถ่ายทำ ทีมงานเสียทองนะครับ <laughs> อ่า เป็นอุปกรณ์ยกมันนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบร่างนะครับเอ่อเพื่อการใช้งานที่เหมาะสมนะฮะ เมื่อกี้ถอดออกเพื่อไปไถหัวมันนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ ดูอุปกรณ์รอบคันนะครับ ไม่เอาทำนั่นบ่ เออเอาทำนี่พอดี บ่ อ่านะครับ บอกว่าเอาแค่รูแค่นี้พอดีนะครับ ตำแหน่งแค่นี้พอดีนะครับ ก็จะมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกตำแหน่งเป็นน็อตนะครับ อ่า อันนี้ต้องขันน็อตล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อการใช้งานที่ปลอดภัยนะครับ ก็จะมีตำแหน่งรูนะอ๋อมีสองรูนะครับ มีตำแหน่งสองรู <laughs> นะครับ ดูเหมือนหน้างานตรงนี้จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ <laughs> ดูก็เขาจะทำอะไรนะ อ๋อนะ บอกว่าหกล้อมันเข้ามาไม่ไหวนะครับ ก็ต้องมี ตัว รถไถนะครับ ช่วยดึงนะครับ อ่า ไม่เหลือนะฮะ บอกเลยนะครับว่างานนี้ฝุ่นตลบนะ <laughs> เอ่อ อ่า ตามไปเลยนะครับ เขาจะลากไปจอดไว้ที่ตรงไหนนะฮะ ตามไปดูกันเลยนะ โอ้โห บอกว่าฝุ่นนี้งานนี้บอกว่าโคตรฝุ่นนะ <laughs> ฝุ่นโคตรเยอะนะครับ แล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะ <laughs> ถ้ามีรถไถเป็นพี่เลี้ยงแบบนี้ก็จะช่วยให้หน้างานมันสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ <coughs> ถ้าเราตัดแล้วก็เอาใส่ไว้ในถุงบิ๊กแบ็กนะครับ การยกนี่แป๊บเดียว อ่านะครับ เปลี่ยนมาดูเป็นมุมสูงกันบ้างนะครับ สำหรับการยกมัน โอ้โห โอ้โหนะครับ ดูลักษณะจากการใช้งานนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานสวน งานไถงานขุดหัวมันงานยกมันแบบนี้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนตัวยกก็เป็นอุปกรณ์ที่มาตกแต่งภายนอกนะครับ อันนี้ไม่ได้มีมากับที่ตัวเป็นรถ standard นะครับ อันนี้มาตกแต่ง ที่ร้านข้างนอกนะครับ ไปป่ะ ไปเลย เดี๋ยวพาดูบรรยากาศข้างบนนะ <laughs> ว่ามันจะหวาดเสียวขนาดไหนนะครับ <laughs> โอ้โห นะ <laughs> อารมณ์ก็ประมาณว่ากำลังขี่ช้างอยู่นะ ความโยกเยกโยกเยกก็มีกันนิดหน่อยนะ <laughs> วันนี้ก็จะมีเด็กๆด้วยนะครับ อ่า มา กินยังลูกชาย
กินนมเย็นครับ
นมเย็นครับ แซ่บปะ โอ้แซ่บครับ <laughs> มีเด็กๆนะครับ เดี๋ยวไปโรงเรียนมาลูกชาย
เริ่มแล้วครับ
ปิดเทอมแล้วครับ อ๋อ บอกว่าปิดเทอมนะครับ ผมมา ที่หน้างานด้วยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับ ฤดูการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังนะครับ ถ้าฝนตกมาก็จะเป็น ช่วงเวลาเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกนะครับ ปกติของทุกปีนะครับ ช่วงนี้ก็จะได้ปลูกมันแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับปีนี้ความล่าช้าของฝนฟ้า ก็ยังไม่ค่อยจะเป็นใจนะครับ ก็เลยยัง ไม่ถึงช่วง ของการเพาะปลูกนะครับ แต่ว่าความจริงของทุกๆปี ก็ได้ปลูกกันจนเกือบจะเสร็จหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ ดูทางทีมงานนะครับ ทีมงานเสียทองนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ยกมันขึ้นมากองนะครับ กองรวมๆกัน เอไม่ไม่แน่ใจว่าทีมนี้เขาจะเป็นหกหนึ่งหรือเปล่านะครับหกหนึ่งหรือว่าแปดหนึ่งนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นหกหนึ่งนะครับหกแถวเป็นหนึ่งแถวนะครับ การกองมันเพื่อง่ายในการ เก็บเข้ากระสอบนะครับ แล้วก็ง่ายในการยกนะครับ อันนี้ก็จะมีการวางแผนนะครับของทีมงาน ไม่ใช่ใครจะทำมั่วยังไงก็ทำนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีการจัดวางนะครับจัดวางเป็นแถวๆไปนะครับ โอ้โหนะครับหัวมันนะ หัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับมันสำปะหลังเขาก็จะ กักเก็บแป้งนะครับได้เต็มที่นะ ก็จะได้น้ำหนักดีนะครับ บอกว่า อะไรนะช่วงนี้เดือนเมษายนนะครับ ถ้าไปที่โรงแป้งได้แป้งเท่าไหร่นะยี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ยแต่ถ้าเป็น มันปลูก ตามพื้นนานะครับมันพื้นนานะบอกว่าได้เท่าไหร่นะ ยี่สิบหกไหม <laughs> เออนะครับพูดถึงเรื่องของเอ่อเปอร์เซ็นต์แป้งพูดแล้วก็เหนื่อยใจนะครับไม่อยากพูดมากนะเจ็บคอนะ <laughs> เป็นได้แป้งหลายมั้งครับทีมงานเท่ามั่นอันแป้งนี้ ฮะ แป้งป้องบ่ <laughs> อ๋อช่วงนี้แป้งเต็มครับ อ๋อมั่นเบิดประจัก สงสัยมันมั่นหน่อยที่นี่แป้งเต็ม ช่วงหนึ่งอะนะมันงั้นหน้าแป้งเจ้าหกผล <laughs> อ่าช่วงนี้แป้งเต็ม <coughs> อ่า นะครับกับทีมงานเสียทองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังช่วยกัน <coughs> กู้มันขึ้นมานะครับแล้วก็จัดวางเป็นแถวแถวนะฮะ โอ้ ทีมงานก็สิบกว่าชีวิตนะครับผมทีมงานนี้ทำงานกันอย่างรวดเร็วนะ ช่วงนี้อยู่โรงแป้งเฮาจักบาทนะครับ
สามบาท
สามบาทโอ้โห นะครับ บอกว่า ช่วงนี้นะครับราคาที่โรงแป้งนะครับบอกว่าสามบาทนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้ง ก็ได้เยอะได้สูงนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งได้สูงมากนะฮะ <laughs> แต่ว่าช่วงมันเยอะๆนะเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะไม่ค่อยมีนะฮะ เวลาไหนที่รถเข้าไปส่งมันเยอะๆนะครับผมบอกว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันไม่ค่อยมีนะ มันหายไปกับ การวิ่งไปที่ถนนหรือเปล่านะมันระเหยออกไปไหมนะเปอร์เซ็นต์แป้งนะ <laughs> มา <laughs> อ่ากับอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ไม่ลับนะครับ ผมบอกว่าถ้าอยากได้หัวมันใหญ่มันดกแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยให้มันเอ่อ ที่สวนนะครับ มันรกๆนิดนึงนะ <laughs> มีหญ้ามีต้นไม้ขึ้นเยอะๆนะครับ บอกว่า <laughs> มันจะทำให้หัวมันมันดกมันใหญ่นะ <laughs> อ่า ดูเลยนะครับ ผมนี่หลักฐานนะครับ หลักฐานตัวมันเป็นนะเนี่ย พื้นที่ ขนาดไถแล้วนะครับ ผมขนาดอยู่หญ้าเนี่ยมันยังเยอะอยู่นะ <laughs> แต่ว่าดูสภาพหัวมันนะครับ โอ้ยใหญ่มากนะฮะ ทั้งใหญ่ทั้งดกนะครับ <laughs> ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับ ต้องปล่อยให้ไร่มันมันรกๆนิดนึงนะ <laughs> โอ้โหนะครับ ถ้าเจอสภาพแปลงสวนมันแบบนี้นะครับ ทีมงานบอกว่า อยากเจอนะฮะ อยากเจอมานานแล้วนะครับ อย่างนี้แหละที่ต้องการนะครับสำหรับทีมงานเก็บกู้มันสำปะหลังนะฮะ เดินไปตรงไหนก็โอ้โหนะ หัวมันเยอะมากนะ มันหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่แล้วก็ดกด้วยนะครับ การเก็บกู้แป๊บเดียวนะครับ ตันหนึ่ง สองตัน ห้าตันนี่แป๊บเดียวนะครับ ทำได้ ทำได้เยอะ ทำได้เร็วครับ <laughs> หนางามๆขึ้นหนาเจ้าหนบ่ <laughs> จักมันนี่ยังโมนออกหลอกอยู่หนามันแม่โอ้ย โอ้โหนะครับผมขนาดรื้อเอากันในที่ป่าหญ้าเลยนะ ใน กอหญ้านะครับ หัวมันยังขนาดนี้นะ